สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าประกวด พุทธศิลป์ พระสมเด็จ ที่นั่งอยู่ในโรงภาพยนตร์แห่งนี้ ไอคอนซีเนคอนิค ไอคอนสยาม ทางมูลนิธิพลังบุญ ขอขอบพระคุณและชื่นชมทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญ ในการ ร่วมกันอนุรักษ์ พระเครื่องโดยเฉพาะพระสมเด็จ ซึ่งพระสมเด็จนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่วัตถุ ปูนเปลือกหอยหรือว่ามวลสารต่างๆแต่พระสมเด็จนั้น เป็น สิ่งที่เป็นมรดกที่สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้สร้างขึ้นเอาไว้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา สำหรับมูลนิธิพลังบุญเอง เราได้ทำมาตรฐาน ในการประกวด เชื่อว่าทุกท่านเมื่อได้ศึกษาในรายละเอียดต่างๆแล้วเข้ามาสู่การประกวด นี่คือส่วนหนึ่งที่ท่านได้ร่วมอนุรักษ์ ในสิ่งที่บรรพชนเราได้สั่งสมได้สร้างมา สำหรับพระสมเด็จที่ประกวดในงานนี้ ก็จะได้ ผ่านกระบวนการต่างๆมากมายนะครับในการตรวจซึ่งเราก็มีผู้เชี่ยวชาญที่มีองค์ความรู้และได้รับการอบรม ในหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของการดูพระสมเด็จและก็มีการฝึกปฏิบัติเป็นพิเศษ นะครับเชี่ยวชาญในการตรวจสอบในการ ดูและพิจารณาพระเครื่อง การประกวดในครั้งที่สามนี้ เป็นการเลือกพิมพ์พระที่ มีความพิเศษไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้าย พิมพ์เจดีย์พิมพ์ฐานแซม พิมพ์ฐานคู่ พิมพ์เกศบัวตูมและพิมพ์ปรกโพ แม้พิมพ์ดังกล่าวที่พูดมานั้นจะไม่ใช่พิมพ์ที่เป็นพิมพ์นิยม แต่ทุกท่านก็มีการสะสมด้วยองค์ความรู้ด้วยความรักและความศรัทธาในพระของสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีต้องบอกทุกท่านว่า มูลที่พลังบุญเองนะครับตอนนี้เราก็มีกิจกรรมมากมายดังที่ท่านได้เห็นแล้วปีนี้เราได้รับรางวัล องค์กรดีเด่นแห่งปีด้วยในเรื่องที่เกี่ยวกับการทำกิจกรรมในการส่งเสริมนะครับกิจกรรมทางพุทธศาสนา นอกจากนั้นเนี่ยเราก็มีกิจกรรมมากมายนะครับที่ทีมงานช่วยเหลือกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฐิน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ บรรยายในเรื่องของพระสมเด็จแล้วก็มีผู้ใจบุญต่างๆนะครับมอบพระสมเด็จเนี่ยผ่านทางมูลที่ให้ช่วยเป็นสื่อกลางนะครับมอบไปสู่วัดต่างๆเพื่อ สร้างนะครับให้เกิดคุณประโยชน์นะครับแก่วัดนั้นๆ ซึ่งเราก็ได้ทำอย่างเต็มที่นะครับ และในปีนี้เองนะครับ มาตรฐาน พี เอส ดี เอ Standard ซึ่งต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานที่ใช้ในการตรวจรับรองพระเนี่ยก็จะมีที่ พี เอส ดี เอ Standard นะครับ ที่เจ้าพระยา เจ พี วาย และที่ พี ทู เอ็น นะครับ เจ้าพระยา เจ พี วาย ก็จะอยู่ที่พัทยา พี ทู เอ็น อยู่ที่โรงแรมเอเชียนะครับ ส่วน พี เอส ดี เอ Standard อยู่ที่เจริญนคร อยู่ที่เดียวกับมูลที่พลังบุญครับ ทั้งหมดนี้เป็นเครือข่ายนะครับ ที่ช่วยกันนะครับ ตรวจรับรองมาตรฐาน แล้วให้ทุกท่านได้เรียนรู้นะครับ ได้เข้าถึงวิธีการตรวจสอบพระ วิธีการดูการใช้เครื่องมือต่างๆ สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในปีนี้ก็คือมาตรฐานการประเมิน ต้องบอกว่ามีมาตรฐานการตรวจรับรอง มีมาตรฐานการประกวด มีมาตรฐานการประเมิน การประเมินจะไปสู่การตีมูลค่า ซึ่งตรงนี้ครับต้องบอกทุกท่านว่าการที่ทีมงานทั้งหมดเนี่ยได้จัดสร้างได้จัดทำขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานนะครับในการสนับสนุนนะครับ พระสมเด็จให้มีคุณค่าเป็นที่ยอมรับในระดับสากล พระสมเด็จอย่างที่คุยตอนต้นไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเครื่องครับ แต่พระสมเด็จเป็นสิ่งที่เป็นมรดก และผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่บูชาและศรัทธาพระสมเด็จ และศรัทธาสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี เป็นบุคคลที่เข้าใกล้กระแสธรรมนะครับ จะมากจะน้อยเนี่ยก็เรียกว่าแล้วแต่เลยครับ แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งว่าทุกคนในที่นี้นะครับ หลายคนก็สวดคาถาชินบัญชรสวดมนต์เป็นนะครับ ทุกครั้งที่เราสวดมนต์นะครับ จิตเราก็สงบนะครับ เข้าสู่ศีลสมาธิปัญญา เพราะทุกครั้งที่ท่านสวดมนต์ท่านจะไม่มีวันผิดศีลนะครับ จิตเกาะกันอยู่เป็นสมาธิ อันนี้เราพูดแบบเข้าใจง่ายนะครับ น้อมนำจิตใจค่อยๆเข้าสู่กระแสแห่งธรรมะนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนที่รักพระเครื่องโดยคุณค่านะครับ ไม่โดยไม่ได้โดยมูลค่า เป็นคนดีนะครับ แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธศาสนาครับ